พรรคก้าวไกลได้หัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วพร้อมเปิดรายชื่อตำแหน่งสำคัญ จากกรณีพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเมื่อช่วงเช้าวันที่ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุดกรุงเทพธุรกิจรายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดผู้สื่อข่าวเผยจากพรรคก้าวไกล ประเด็นการคัดเลือกหัวหน้าพรรคและกกบห.ชุดใหม่หลังจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ว่าขณะนี้แกนนำพรรคกกคุยกันค่อนข้างสะเด็ดน้ำแล้วในเรื่องตำแหน่งสำคัญต่างๆก่อนที่จะมีการประชุมกกบห.เคาะอย่างเป็นทางการตามกำหนดการในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ โดยหน้าตาตำแหน่งสำคัญภายในกกบห.ชุดใหม่ของพรรคมีอาทินายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อ และรักษาการเลขาธิการพรรคเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่นายอภิชาติสิริสุนทรรักษาการกกบห.สัดส่วนภาคเหนือเป็นเลขาธิการพรรคนายพริษฐ์วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อนั่งเป็นโฆษกพรรคนอกจากนี้แกนนำพรรคยังจะเสนอชื่อนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสบัญชีรายชื่อ ให้ทำหน้าประธานวิปฝ่ายค้านในสภาอีกด้วย